คือพี่ไม่อยากคุยเลย พี่ดู teaser แล้วแต่ละพี่กำหมัดว่าอืมทำไมทำแบ่บนี้
ไม เอาจริงๆนะในในเรื่องอ่ะเขาให้ต่อยด้วย
โอ
แต่ไม่ต่อยนี่
้ อุ้ย แค่บอกว่าใครใครพูดสิวัตรสวัสดิ์มณีหรอหรือเขาบอกให้
อืม ใช่ใช่แบบตอนแรกเหมือนที่พี่แกะเขียนไว้พี่แกะอยู่ไหนพี่แกะ
พี่แกะเลย พี่แกะ
พี่แกะบอกว่า
เดี๋ยวเราคุยกัน
ต่อย
เดี๋ยวเราคุยกันนะ
แต่นี่อืมใช่
แต่แต่แต่เราบอกกับผู้ทางผู้กำกับทีมงานเองว่าขอ
ใช่เราเราไม่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไม่อยากต่อยเขาดีกว่าเออ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่นิวก็ได้
จริงเดี๋ยวพี่นิวจะเอ้า
ขึ้นมาเวทียัง spoil อีกเหรอ <laughs> อ่า
spoil อีกเฮ้ยมันเห็นแล้วไม่ก็อย่างที่เห็นกันน่าจะพลิกบทบาทของฮีวินกับน้องทีมไปพอสมควรใช่ไหมครับแบบ
ครับผม
อืม
เพราะในอย่างอย่างด้ายแดงเนี่ยก็จะเห็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักกันเฉยๆ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ใช่อันนี้ก็มีดราม่าเข้ามาแทรกด้วย
อืม
เล็กๆน้อยๆครับผม
อุ้ยเรียกดราม่าอย่าเล็กน้อยลูก
เล็กน้อย
เอาเหรอฮะ
แม่พวกเธอน้ำตาไหลกันเต็มที่เลยนะตรงนี้เอาจริงๆว่า
จริงเหรอ
ต้องอย่าอย่าเพิ่งด่านะคะ
อย่าเพิ่งวีนเจ้อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่งวีนะเจ๊เอาเป็นว่าอยู่ด้วยกันก่อนเพราะว่าให้ทั้งสองคนบอกว่าทักทายแล้วก็แนะนำสิว่า
วีน
character สองคนนี้แบบเป็นยังไงเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าคุณรับบทอะไรยังไงเชิญค่ะ
ได้ครับผมก็สวัสดีครับบุญธรรมนันท์รับบทเป็นเฮวินครับผม
นี่ เชิญเปรมครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนผมเปรมรุตครับรับบทเป็นทีมครับผม
นี่มาดูนักแสดงท่านต่อๆไปรับบทเป็นใครอะไรยังไงเชิญค่ะคุณสุดยอด
ครับสุดยอดครับเรื่องนี้รับบทเป็นตุลครับผม
โอ้เชิญค่ะ
สวัสดีครับโอครับผม
อ่ะอ่ะ หนูต้องสอดเข้าไปด้วยหนูสอด
สวัสดีครับโอครับผมรับบทเป็นว่านครับ
โอค่ะ อ่ะมนุษย์ชุดเขียว
ค่ะแซมมี่นะคะรับบทเป็นมะนาวค่ะ
แซมมี่ ฉันรักเธอ
สวัสดีครับบอสตันนะครับผมก็พี่พึกกลับมาแล้วนะครับ
โอ้ เลิศค่ะพี่พฤกษ์
สวัสดีครับผมอาร์ตครับรับบทเป็น เอ ครับ
ค่ะอาร์ตค่ะ
สวัสดีครับเต้ครับรับบทเป็นบับเบิลบีครับ
นี่
สวัสดีครับริวพักภูมิครับรับบทเป็นซีที่แปลว่าทะเลครับ
นี่เฮ้ยเธอเธอ อ่ะเชิญคู่คู่นี้เนาะคู่นี้อ่ะได้เลยอ่ะเตรียมตัวกรี๊ดเลยเอาล่ะ
ครับ สวัสดีครับผมแกงส้มธนทัศน์นะครับรับบทเป็นนักร้องครับผม
พี่แกงส้ม
อากรีดให้ก่อนได้ไหมครับ
โอ้
กลัวเล่นแล้วมันแป๊ก สวัสดีครับดิวอรุณพงศ์รับบทเป็นนักร้องเหมือนกันครับ
นี่
เออพี่แกะต้องพี่แกะ
อันนี้เราคงคุ้นหน้ากันอยู่แล้วเนาะ
ที่สุด
รับบทเป็นนักเขียนก็ได้
ค่ะพี่แกะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาจับจิ้นกันเมื่อกี้เออในในโปรเจกต์แรกของเราพี่สิงโตกับพี่บอยไปแล้วอย่าลืมพลาดนะจ๊ะแกงส้มดิว อ่ะกลับมาที่คู่เธอกันสักนิดหนึ่งความเข้มข้นของเรามันจะเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังสิว่าแบบการกลับมาที่ทุกคนรอคอยรู้สึกยังไงกับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้
ครับ ก็ก็ดีใจที่แบบทุกคนยังไม่ลืมเนาะก็เข้าใจแหละว่ามันมันหลายปีมาก
อืม
ก็ยังขอบคุณที่รอพวกเราอยู่มาเสมอนะครับผมก็
ใช่ครับผม
เราก็ที่ได้เห็นในแชทป่านก็จะได้เห็น background ตัวละครของใช่ของทั้งเฮียวินและน้องวินด้วย
มากขึ้นอย่างอย่างอย่างในด้ายแดงเนี้ยคือเราทั้งสองคนไปโผล่ก็คืออาจอาจจะงงๆว่าเอ้ยตัวละครของวินทีมเนี่ยมาอย่างนี้ได้ไงโดย
ใช่
อืม
เรื่องนี้พี่แกะก็เขียนขึ้นมาแต่อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับด้ายแดงครับ
เรียกว่าขยายให้เราได้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
เบื้อง
เอ้ย
อืม
ลึกเบื้องหลัง
ในด้ายแดงจะจูบก็จูบจะอาจจะอะไรไม่รู้อ่ะ
เอ๊
อันนี้ก็จะอธิบายว่า
มันข้าม step กันในด้ายแดง อันนี้มันจะแบบค่อยๆเล่าว่าแบบกว่าจะจูบกันได้สักครั้งหนึ่งมันก็ไม่ไม่นี่หว่าก็เยอะ
ไม่ไม่พูดดีกว่าต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อ่า
สมกับการรอคอยแน่นอนแฟนๆค่ะอ่ะ
ครับ
คู่ต่อมาเรียกว่าคู่หรือเปล่านะสุดยอดกับโอสุดท้ายแล้วแบบ
ครับ
คือเมื่อกี้เล่ากันไปแล้วคู่กันเหรอ
ใช่ไหมครับ
เอ้ยโอ้หนูไม่ปฏิเสธอะไรเหรอลูก
ก็ก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกันให้ให้คนดูดูกันไปดีกว่าว่ามันจะใช่หรือเปล่า
โอ้ยเรื่องนี้ต้องถามพี่แก่ละมั้งว่าแบบพี่แก่เขียนให้เขาคู่กันหรือเปล่านะ
อ่า ใช่ครับ
คือแบบบุญเปรมลองเมาซิว่าคู่นี้เขายังไงกันเออในกองอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหรือที่เธอพอๆแบบบอกบอกได้
ตีกันตลอด
โอ้
จริงๆลองลองดูใน story เขาได้เขาตีกันตลอดอะไรก็ไม่รู้เหมือน เหมือน เหมือนลุงแก่ๆสองคนเขาตีกัน
คืออยากไม่อยาก
อ๋อพี่บุญไม่ลงฮะ
เออไม่ไม่ลงไม่ลง
ดูอย่าแรง
ไม่ลงนมอยู่
<laughs> บุญอย่าแรงลูกเปรมมีอะไรอยากจะเมาคู่นี้ไหม
ฮะโอ้จริงๆก็ เหมือนกับพี่บุญบอกอะไรฮะ
อืม
ดู story พี่เขาจะตีกันตลอดชอบชอบถ่ายคลิปแกล้งกัน
เออ
พี่โอนิสัยไม่ดีครับทุกคนแค่นี้แหละครับ
อ่ะ <laughs>
ไม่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 ได้นิสัยไม่ดีคือยอดยอดเขาน่าแกล้งครับผม
ฉันยังจับทางโพนี้ยังฉันยังจับทางไม่ได้แม่แม่แม่มันโพไหนกันนะ คู่นี้แม่ก็ยังจับไม่บางคนบอกยังจับไม่ได้แต่
โอยัว
โอ้
คิดแฮชแท็กแล้วโอยัว
เหรอ โอยูวะอืมเอาเป็นว่ารอเลยรอติดตามเลยอ่ะต่อมาที่คู่นี้แซมมี่บอสตันกลับมาที่แบบเรื่องเชื่อปากสองคนนี้แบบว่ามารู้สึกยังไงบ้างกับการที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในจักรวาลนี้
ค่ะ อันดับแรกก็ไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่าๆนะคะ ก็แบบเออคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะได้
อืม พี่พือ
ค่ะก็นั่นแหละรู้สึกไงอะ
ก็ รู้สึกแปลกใจที่แบบว่า น้องมะนาวตอนนี้แบบว่าไม่บวมน้ำแล้ว
ว้าย มะนาวโดนบีบไปแล้วเรียบร้อยน้ำหาย
ใช่ แต่ว่าพี่พึกเขาก็ยังรักเหมือนเดิมครับ
นี่พี่พึกถ้าในรอบนี้สมมติมะนาวเออพี่ขอร้องอย่างเดียวเลยหรือว่าอะไรอย่างเดียวเลยไม่ล้มแล้วนะลูกเนาะ <laughs> พี่กลัวว่าแบบข้อเข่าหนูจะเสียแล้วพี่พึกไม่ล้มใช่ไหมหรือมีให้ล้มอีกสิวัตเขาให้หนูล้มไหม
อ่าอันนี้ว่าจะตีลังกาแล้วค่ะอันนี้
ครั้งที่แล้วเปิดตัวมาด้วยการล้มคุกคานดิฉันยอมใจเออน้องแซมมี่มากๆส่วนพี่พึกรอบนี้คืออุ้มแซมมี่ได้อย่างเต็มตัวแน่นอนใช่ไหม
อุ้มได้ครับ ให้ให้น้องมะนาวอุ้มผมก็ได้
ฮะ เออ เอาเป็นว่าติดตามติดตามนี่เป็นเรียกว่าแบบตัวอีกหนึ่งคู่ที่แบบเราเราคิดถึงเหลือเกินนะคะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกับว่าริวอาร์แล้วก็เต้ character ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงมาร่วมในโปรเจกต์นี้
อย่าเพิ่งโยนเพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องเล่น <laughs> ก็จริงๆผมผมสามคนครับผมแก๊ง เอ บี ซี
ค่ะ
ก็จะเป็นเพื่อนของพีมครับผม
อืม
เป็นเพื่อนในชมรมว่ายน้ำเนาะ
อ่า อืม ใช่
ใช่พูดต่อ
<laughs> ก็คือก็จริงๆครั้งนี้เชือกป่านก็จะได้เห็นพวกเราครั้งแรกเนาะ เอ บี ซี ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแก๊งที่สร้างเสียง
ใช่ครับ
ฮือฮา
อืม
คือฮาหรืออะไร
หรือว่า ไม่รู้
<laughs> มันก็จะเป็นแบบแก๊งตัวป่วนอะไรประมาณนี้ค่
ใช
รับเป็นตัวป่วนของของเรื่อง
เอ้ยผมผมอยากรู้นิดนึงครับพี่แกะคือมีเชือกป่านแล้วครับวันนี้พวกผมมาในธีมลูกเสือ มีลูกเสือลูกเสือ
อ่าลูกเสือสามัญ
เนตรอันนี้เนตรนารี อันนี้เป็น
ยุวกาชาติ
ยุวกาชาติ พอจะมีเอ่อเรื่องเงื่อนที่รอดไหมฮะ
โอ้ผมสามคนพอมากเลยงั้นงั้นพี่รอดเนี่ย
มีสักเรื่องไหมฮะพี่แก่ฮะ
เธอเธอน้องมันเตรียมมุกมาว่ะน้องมันเตรียมตั้งแต่ข้างหลังข้างหลังแล้วใช่ปะ
แรงเดี๋ยวนี้เขาแรงอืม
อันนี้คือเตรียมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วเรื่อง
นางเตรียม เออ และนางทำได้สำเร็จด้วยนะได้รับเสียงฮือฮาเอาเป็นว่า เอ บี ซี คือเตรียมกันได้เลยว่าแบบเขาเราไม่ได้ดราม่าเลยแต่ว่าเอ๊ะนักแสดงมีคนบอกมาว่าใครนะหลุดบทบุญ
นักนักแสดงอินค่ะ
ไม่
หรือเปรม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจเจอย่าเพิ่งวีนแป๊บนึงคือตอนแรกอะตอนแรกที่เล่นอะบุญตอนตอนเพลงบุญเนาะมันมันมันก็แค่แบบอ่ะเหมือนหยอดเขาแต่พอไปไปมาพอเปรมร้องอะอยู่ๆเปรมร้องไห้เว้ย
เออ
ใช่ใช่
เป็นแบบ อย่างเงี้ยแล้วตาน้ำตาแดงแล้วตาน้ำตาไหลมาแบบพี่จะจะทำไงเนี่ยแบบคือทำตัวไม่ถูกอ่ะคือในในในบทที่ส่งมาคือแบบไม่คิดว่ามันจะต้องเล่นในเชิงดราม่าขนาดนั้นแต่มันกลายเป็นว่าพอเล่นเป็นดราม่าเป็นไง
อืม
คือตอนตอนที่ถ่ายทำใช่ไหมคือผมก็ปล่อยให้ตัวละครของทีมเนี่ยทำงานไปเลยปล่อยไปเลยคือผมไม่ได้รู้สึกแบบ
อ่ะ
คือเจออะไรก็ก็อันนั้นเลยอันนั้นเลยแล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่าตัวละครอยากร้องไห้ด้วยความที่มันอึดอัด
ก็มาอ่า อ่า
อ๋อ
เออแต่พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าพี่แก่พี่นิวก็อยู่เดี๋ยวด่าผม
อืม
เออ
อีก
ไม่แต่แต่ถ้าฟังฟังจากเนื้อเพลงอย่างเงี้ยมันก็บอกแล้วว่าแบบคือเขาคือถ้ารู้ถึง
ยังไง
part ที่วินกับน้องทีมคือเยวินจะเป็นคนแบบ ชอบไม่พูดใช่ไหมเขาก็เลยร้องเพลงแบบเพื่อบอกให้รู้ว่าเออเขาจะเขาจะลุยแล้วนะเออ
อืม
อืม
เขาจะไม่รอให้เยวินพูดก่อนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่แล้วมันเหมือนแบบ
ใช่ครับ
อะไรนะเจ้
อึดอัดมีความอึดอัด
เปรมบุตร
อะไรครับผมยืนอยู่ครับ
แต่แต่เอาจริงๆว่าดู teaser อะตอนแรกแบบวันนี้ดิฉันจะเล่นมุกแบบว่าเอ้ยบุญเปรมหรือเปรมบุญเอาจริงๆมันชัดเจนด้วยตัวมันเองหนูทำหนูทำได้ดีแล้วเออ
โอ้ขอบคุณครับ
นะฮะ
teaser อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปก็ได้
อ่ะ
คุณแก่ คุณแก่คะแม่แม่จะแกงกันอีกแล้วเหรอคะเอาเป็นว่าพี่แก่ย้ำอีกรอบหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์
ตลกค่ะ
ตลก โอ้โห
อ่ะ ตาแตกกันจริงๆนะฮะอ่ะงั้นให้เรานะคะเป็นตัวแทนฝากหน่อยสิว่าทำไมไม่ควรจะพลาดซีรีส์เรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงให้มันสมกับการที่รอคอยพวกคุณจริงๆเชิญค่ะ
สามปี
ครับผม
โอ้น้องแม่
ครับผมก็ อ่ะเกริ่นก่อนเลยคือ หลายๆคนเนาะแฟนคลับทุกคนก็รอเชือกป่านมานานแล้วตั้งแต่ตอนประกาศ ที่จะถ่ายทำก็สองปี
ค่ะ
กว่าๆแล้วครับผมจนมาถึงทุกวันนี้ก็รู้แหละว่าทุกคนรอรอรอซีรีส์เรื่องนี้นานมากๆครับผมก็ตอนนี้มันใกล้ถึงเวลาที่แบบเป็นจริงแล้วที่ผมจะได้ มาเล่นเป็นตัวหลักด้วยแล้วก็มาอยู่บนหน้าจอให้ทุกคนดูครับผม
นี
ฮะ
่เปรมค่ะ
ครับผมก็ฝากเชือกป่านไว้ด้วยนะก็อย่างที่เปรมพูดเลยทุกคนรอกันมานานมากก็ รอก่อนอีกอีกอีกนานไหมยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์แต่รอไปก่อนแต่เอาเอาแน่ๆคือได้ดูอยู่แล้วล่ะครับผมก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเฮียวินกับน้องทีมมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือนักแสดงอีกหลายๆคนเนาะใช่ครับผมก็
อ่า
ครับ
ฝาก support เรื่องนี้ด้วยแล้วก็ฝาก support นักแสดงทุกคนด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะงั้นนะคะเดี๋ยวให้แต่ละ part เมื่อกี้ part นักแสดงไปแล้วนะคะอ่ะ part ของเพลงอ่ะ หนึ่งท่าค่ะท่าอย่างเป็นทางการสามสองหนึ่งอ่าฉันบอกทางการชูสองนิ้ว นักแสดงรุ่นนี้เขาเลิศกันจริงๆนะคะมา โอ้ฉันรักการเสียงรัวแฟลชฉันอยากทำแบบว่าเออเก็บเสียงไว้มันผ่อนคลายมากเลยอ่ะนักแสดงคะขอแบบว่า friendly friendly อ่ะสบายสบายอ่ะสามสองหนึ่ง โอ้ประทับใจจริงๆนะคะประทับใจมากๆค่ะต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณผ่านศึกธงลบนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเนื้อหาไอชีประเทศไทยขึ้นถ่ายรูปร่วมกับน้องๆค่ะ เชิญค่ะ คือโปรเจกต์ที่สี่ของเราซีรีส์เรื่องที่สามนะคะของปีนี้ของเราเอาเป็นว่าแฟนๆค่ะยังไม่จบงานเพียงเท่านี้เพราะเรายังมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกมากมายจริงๆค่ะในปีหน้าแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสองเราพูดถึง